Reclining with them eighty-fours po. It up on the block like a street light. With them eighty-fours po. Reclining with them it up on the
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Honda New Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะสำหรับคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวเลยนะคะ ตัวรถสีเทานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ตัดกับโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้มีไฟ สูงต่ำนะคะ อัตโนมัติให้ด้วยนะคะ รถบ้านนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมนะคะ ขอบ สิบหก ออกโรงงานค่ะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ที่จะเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ลูกค้า เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะ กระจกเป็นออโต้ไฟฟ้าสองบานนะคะ แล้วก็มี central lock ให้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น Multi Function ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้ค่ะ รับสายวางสายได้และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยเขามีแอร์แบ็กให้นะคะ มาพร้อมกับ Cruise Control ปรับความเร็วคงที่ค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อ่าตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้ลูกค้า อ่าตัวนี้เล่นง่ายมากๆนะคะ ก็จะมีออปชันต่างๆให้เล่นเยอะอยู่นะคะสำหรับ หน้าจอเนาะแล้วก็ตัวเกียร์เป็นแบบออโต้นะคะ ตัวนี้มี เป็นตัวเบรกมือนะคะ แล้วก็ ช่องสำหรับวางแก้วกาแฟต่างๆให้สองช่องด้วยกันนะคะ ตัวเบาะคือใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีที่พักแขนให้นะคะ ก็รถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ ได้ไม่นานเนาะสำหรับคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถหน้างานได้เลยนะคะ คือสภาพลูกค้าดูตัวรถใหม่มากๆนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว เบาะนะคะ หนังแบบนี้ลูกค้าสะอาดสะอาดนะคะ สีเบจนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เอาใจนะคะสำหรับ วัยรุ่นนะคะช่วงนี้นะคะสำหรับตัว Honda Civic นะคะ ลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆนะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตหล่อๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเขามีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ อ่า นี่นะคะ แล้วก็ จุสัมภาระได้จุกๆเลยนะคะ ห้องเก็บคือแบบว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวรถคือ สภาพนะคะ พร้อมส่งมอบเลยก็ว่าได้นะ สวยมากๆนะคะ กว้างขวางด้วยเช่นกันนะ นี่นะคะ ตัวเบาะของเขานะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถนัดดูรถหน้างานนะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าช่วงนี้คือมีหลายคันให้เลือกเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หรือนัดดูรถหน้างานได้นะคะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถน้องไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ